โอ้
สวัสดีค่ะ Papapha นะคะ ค่ะวันนี้เราจะมาสอนทำสไลม์จัมโบ้ clear มันก็จะเป็นเหมือนคล้ายๆจัมโบ้เมื่อวานใช่ไหมแต่ว่าวันนี้มันจะเป็น clear เลยสีมันจะแบบเป็นใสๆนะคะใสมากก็ทิ้งไว้หลายวันเหมือนกันนะวันนี้นะคะถ้าน้องๆว่างนะวันนี้วันเด็กนะสวัสดีวันเด็กค่ะก็ไปเจอ Papapha ได้นะคะที่ซีคอนบางแค ชั้นหนึ่งนะคะ Papapha อยู่ตั้งแต่สิบโมงครึ่งจนถึงสามทุ่มเลยค่ะมาเจอกันได้ใครติดเรียนติดเรียนพิเศษนะคะช่วงเวลาไหนก็สามารถมาหา Papapha ได้ค่ะติดช่วงเช้ามาหาช่วงบ่ายติดช่วงบ่ายมาหาช่วงดึกได้นะคะ มีแจกสลามที่งานด้วยนะคะใครว่างมาเจอกันเยอะๆนะคะถ้าน้องๆอยากรู้แล้วว่าสลามของเราจะเป็นยังไงวันนี้ตามไปดูกันเลยค่ะ
นี่นะคะขั้นตอนแรกนะคะเราจะใส่กาวลงไปหนึ่งขวดก่อนเลย ใส่หมดเลยนะ ก็จะใส่ขวดที่สองลงไปด้วย ค่ะใส่กาวเสร็จแล้วนะคะให้เราใส่น้ำในอุณหภูมิห้องลงไปเท่ากับครึ่งหนึ่งของกาวค่ะ นี่จากนั้นคนเขาให้เข้ากันนะคะ หลังจากนั้นให้เราใส่น้ำยาทำสลามลงไปค่ะเอ้ยกินไม่ได้นะน้ำกล่อง <laughs> น้ำกล่องมาได้ไงเนี่ยคนเขาให้เข้ากันค่ะแล้วก็ใส่น้ำยาทำสลามลงไปเลย ใส่หมดขวดเลยนะคะ ค่อยๆคนจนกว่าจะจับตัวเป็นก้อนทั้งหมดนะคะ นี่ค่ะจับตัวกันเป็นก้อนแล้วเห็นป่ะเดี๋ยวป้าพาทำอะไรให้ดูดูกดลงไปแบบนี้ <laughs> ดูดิมันบุ๋มลงไปด้วยแล้วมันก็นิ่มด้วยเห็นไหมคะโอ้เจ๋ง นี่นะคะตอนนี้ยังไม่ใสความพิเศษของสูตรนี้ที่เราใส่น้ำลงไปนะคะเราจะทิ้งไว้แค่สองวันเขาก็จะใสเลยปกติสลามขุ่นขนาดนี้เราต้องทิ้งเป็นอาทิตย์นะคะถึงจะใสเนาะมาเดี๋ยวเรามารอดูว่าสองวันใสจริงหรือเปล่าพี่พาหลอกหรือเปล่าอันนี้นะคะพี่พาได้รับคำแนะนำมาจากน้องแคทนะคะน้องแคทแชร์มาในเพจ Papapha Thailand นะคะทางข้อความเนาะน้องๆคนไหนอยากแชร์แบบนี้ก็สามารถแชร์ได้นะคะแล้วก็อันนี้แปะลิงก์ไว้ให้ Papapha ด้วยนะคะว่าเราไปดูสูตรนี้มาทำได้จริงหรือเปล่าเพราะบางทีฝรั่งเขาไม่ได้พูดอะไรบางครั้งก็หลอกเนาะ <laughs> เรามาดูว่าสูตรนี้สองวันจะใสหรือไม่ใสนะคะวันแรก Papapha ยังไม่ปิดนะคะยังไม่ปิดฝาวันที่สองเดี๋ยวจะลองปิดเดี๋ยวอะไรเข้าไปเนาะอาจจะเป็นเหมือนแบบว่าเอาอะไรมาครอบครอบเฉยๆนะคะดูสิอันนี้มันก็ฟินแล้วอ่ะนึกออกปะถ้าใสจะฟินขนาดไหนรอติดตามให้ดีนะคะเดี๋ยวมาเจอกันค่ะ ทาด้าตอนนี้นะคะสลามของเราก็ใสเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ใสมากแต่ว่า Papapha ขอบอกก่อนเลยว่าไม่ได้ทิ้งไว้สองวันนะทิ้งไว้ประมาณเกือบอาทิตย์เหมือนกันกว่าจะใสนะมีความใสเหมือนน้ำเลยค่ะแบบว่าตอนที่เราทำอ่ะมันอาจจะมองดูเหมือนกับว่าไม่สามารถที่จะใสไปกว่านี้ได้นึกออกไหมแต่อันเนี้ยใสจริงใสจังค่ะใสเป็นน้ำใสใจจริงนะคะวันนี้เราจะมาเล่นแบบ เอ เอส เอ็ม อาร์ ให้ดูด้วยค่ะถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลย โอ้ มีความใสเป็นน้ำแข็งเลยค่ะน้องๆ ดูสิ ใสมาก เพราะว่ารู้สึกเหมือนมันใสกว่าเป็นกาวธรรมดาเลยค่ะ พอเราใส่น้ำเข้าไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เนื้อเขาจิ้มฟินมาก ดูคะจับขึ้นมาขนาดเล่นต้องนานแล้วนะ ยังแบบยังใสอยู่เลยอ่ะ ดูสิ โห สุโค่ยมากๆเลยค่ะ ดูสิ ใสแล้วก็ยืด แล้วก็ไม่ติดมือด้วยนะคะ ดู นี่ มีติดตรงนี้นิดนึงเห็นปะซอกมือ อุ้ยแนะนำเลยสูตรนี้นะคะ สูตรนี้นะคะ พี่พาได้รับแชร์ลิงก์มาจากน้องแคทนะคะ ในแฟนเพจ ในแฟนเพจ Facebook นะคะ ขอบคุณน้องแคทมากๆเลยที่แชร์สูตรนี้มาให้พวกเรานะคะ เห็นไหมทำง่าย แต่ว่าทิ้งไว้หลายวันเหมือนกันค่ะ แต่ออกมาใส เคลียร์เลยเห็นไหมคะ เป็น แบบสลามเคลียร์เลยค่ะใสมาก ขอบคุณน้องแคทด้วยนะคะ แล้วน้องๆ อยากแชร์สูตรสลามดีๆ แบบนี้ก็สามารถแชร์ได้ที่แฟนเพจ Facebook หรือว่า ไลน์ แอด Papapha นะคะ อย่างเช่นน้องๆไปดูสลามฝรั่งมา อยากให้พี่พามาลองทำคลิปนี้ดูว่าทำออกมาแล้วมันจะเป็นอย่างที่เขาบอกหรือเปล่า เพราะบางคลิปอ่ะพี่พาก็ทำแล้วไม่เป็นนะ <laughs> ไม่เป็นแบบนี้อะค่ะ ไม่เป็นแบบที่เขาทำอะฝรั่งอะ บางอันก็เหมือนเอ๊ะส่วนผสมไม่ได้หรือเปล่า หรือว่าเราทำอะไรผิดพลาดเราก็มาดูกันเนาะ ถ้ายังไงคลิปนี้ป้าพาไปแล้วนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าแน่นอน ใครชอบก็กดไลค์ให้ด้วยนะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ